สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาพวกเรามาลำลึกประวัติศาสตร์ของกิจการรถไฟผ่านพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมสิ่งที่ผมอยากจะนำเพื่อนๆทุกท่านมารับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวประวัติศาสตร์ของกิจการรถไฟและแสงเทียนเล่มแรกของกิจการรถไฟในประเทศของเรานะครับภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะครับก็จะมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เยอะแยะมากมายและหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องราวของการคมนาคมและระบบคมนาคมไทยซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับแต่กว่าที่ชาวไทยจะได้นั่งรถไฟกันจริงๆในช่วงสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะครับช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับรถไฟเป็นเสมือนการจุดประกายให้ระบบการคมนาคมทางรางเนี่ยได้เกิดขึ้นในประเทศสยามมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่แล้วนะครับและวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่นี่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร หลังจากที่ผมได้เดินมาสักพักแล้วนะครับก็มาถึงอาคารนี้ที่มีการจัดแสดงหัวรถจักรไอน้ำจำลองคันเก่าแก่ในประวัติศาสตร์หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นหัวรถจักรและขบวนรถไฟขบวนนี้แต่เพื่อนๆทราบไหมครับว่านี่คือแสงเทียนและเป็นการจุดประกายการเดินรถไฟในประเทศสยามของเรานี่ก็คือหัวรถจักรไอน้ำจำลองพร้อมตู้ขบวนที่เดินทางเข้ามาพร้อมกับสนธิสัญญาเบาริ่งซึ่งเป็นสนธิสัญญาทางพระราชมัยตรี และสนธิสัญญาที่เกี่ยวข้องกับการค้าเสรีระหว่างประเทศอังกฤษกับประเทศสยามและขบวนรถไฟซึ่งนำด้วยหัวรถจักรไอน้ำคันนี้ก็เป็นหนึ่งในเครื่องราชบรรณาการที่สมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรียแห่งราชวงศ์อังกฤษได้นำมาถวายเป็นเครื่องราชบรรณาการ ให้แก่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เพื่อหวังว่ารถไฟจำลองขบวนนี้จะได้เป็นเครื่องดลพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ให้คิดทำรถไฟขึ้นในประเทศสยามหัวรถจักรไอน้ำพร้อมด้วยตู้ขบวนซึ่งลากวิ่งไปบนรางเหล็กถือได้ว่าเป็นยานพาหนะ ที่เป็นของใหม่ของประเทศสยามในขณะนั้นซึ่งไม่มีคนไทยคนใดรู้จักแต่ขบวนรถไฟจำลองขบวนนี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เครื่องราชบรรณาการอีกต่อไปเพราะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา รถไฟ ก็เป็นที่กล่าวขานกันในหมู่เจ้าขุนมูลนายกันเป็นจำนวนมากและถึงแม้ว่า รถไฟขบวนนี้จะเป็นเพียงรถไฟจำลองและไม่ได้เป็นจุดประสงค์หลักในการทำสนธิสัญญาเบาริ่งแต่รถไฟขบวนนี้ ได้กลายเป็นแสงเทียนเล่มแรกที่เปลี่ยนแปลงระบบการคมนาคมของประเทศสยามให้เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลและรถไฟจำลองขบวนนี้ก็ได้ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้า ของระบบขนส่งทางรางตั้งแต่ครั้งอดีตกาลมาจนถึงปัจจุบัน ในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ที่ได้เก็บรักษาหัวรถจักรไอน้ำจำลองขบวนนี้ไว้เป็นอย่างดีขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ